ครับผมสวัสดีครับพวกผมช่อง FTN ฟาร์มนะครับผม วันนี้ผมก็อยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านสวายตำบลรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตลาดที่นี่เปิดทุกวันอังคารนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับผม ธันวาคมครับ2564นะครับผมนี่ครับ วันนี้บรรยากาศวัวก็คึกคักเหมือนเดิมครับผมตลาดที่นี่ครับผม ก็ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มาอยากให้ผมพูดภาษาอีสานนะครับผม ผมบอกตรงว่าผม พูดภาษาอีสานไม่ค่อยคล่องครับผมเพราะว่าทางบ้านผมพูดเป็นภาษาเขมรครับผมกลัวพูดไปก็กลัวจะฟังไม่รู้เรื่องครับผมก็เลยเลือกที่จะพูดภาษากลางแล้วผมจะได้เข้าใจกันทุกคนนะครับผมนี่ ครับผมวันนี้ราคาจะเป็นอย่างไรครับผม รอติดตามได้เลยครับผม ครับผมสวัสดีครับ ป๋าวัวมากี่ตัวนี่
ฮะ
เอามากี่ตัวตัวเดียวนี่
ตัวเดียวสองตัวขายแล้ว
เอาสองตัวขายแล้วตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
26,700
26,700 26,700ตัวเมียนะครับผมนี่
ตัวเมีย
นี่ครับวัวสาวครับผม
ตัวสาว
วัวสาวนะครับผมนี่ นี่ครับ วัวสาวนะครับ ตัวนี้ ความสูงน่าจะสัก125ได้นะครับผมตัวนี้ คุณลุงครับประมาณกี่ปีแล้วครับผม
2 ปีแล้ว2 ปี
ประมาณ2 ปีนะครับผมนี่ ยังบ่ขึ้นบ่
ไหนกับมอเท่าไหร่
ยังไม่ขึ้นบ่ครับ
ยัง
อ๋อยังไม่ขึ้นนะครับผมนี่ วัวสาวประมาณ2 ปีแล้ว นี่ครับผม
2 ปีกว่า
นี่ครับ ปลามาจากไหนครับนี่
มาจากสำโรงทาบครับ
สำโรงทาบครับ ได้ไปส้มป่อยไหมคึกคักไหมครับ
ไป
<laughs> ไม่ได้ไปเลยผม <laughs> โมเดติดธุระอยู่ครับผมฝากเบอร์โทรครับผม
084
ครับ
962
ครับ
3563
ครับผมเพื่อมีวัวถูก FC โทรไปก็ได้บอกเขาได้ครับ <laughs> ครับผมหนุ่มเมืองช้างนะครับเนาะ
ของหนุ่มเมืองสางเนอะ
ไปทุกตลาดเลยบ่เลย
ทุกตลาด
สำหรับตลาดที่นี่เป็นไงราคา
ไหนครับ
ต่างกันไหมราคาแต่ละที่
ต่าง
ต่างกันใช่ไหม
บาง เมื่อเช้านี้เอาไปส้มป่อยตัวนั้นมันเขาให้แต่ 6,500 นี่มานี่ได้ 7,800
อ๋อที่นี่ได้ดีกว่าบ่อ๋อ แล้วแต่ตลาดนะครับเนาะ
แล้วแต่ตลาด
ครับผม
แล้วแต่ไซส์เขามักชอบด้วยแหละ
อ๋อครับผม
ตามไซส์เขาซื้อตาม
ครับขอบคุณมากครับ ครับผม
ไหนอ่ะหมดแล้วบอก
ฮะ
หมดแล้วบอก
หมดแล้ว
สวัสดีครับอันนี้
ขายแล้วครับพี่
เปิดไปขายแล้วบ่
ครับผม
ขายไปเท่าไหร่ครับตัวนี้
30,000 กว่า
30,000 กว่านะผมตัวนี้ตัวหนามากครับ ใหญ่มาก แม่ลูกบ่
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อตัวเดียวเห็นตัวนั้นกินนมอยู่ อันนี้เนียนนะครับอีกตัวนี้ นี่ครับ คิดว่าแม่ลูกครับ30,000 กว่าครับตัวนี้ ใหญ่นะครับผม นี่ครับเนาะครับเนาะ
ขายไป3เท่าไรเนี่ย
36 หนาไหมป๋า เบิ่มเลย นี่ครับ ตัวนี้แข้งขาใหญ่มากครับผม นี่ ครับ ไหนวัวปลามาดูบ่
ขายแล้ว
ขายแล้วบ่โอ้ขายไวเนาะ
มาบ่มัน
ครับผม นี่ครับไปดูบรรยากาศก่อนครับผม วัวปลาบ่ครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วโอ้ขายไวแล้วนี่ เปิดไว้ขายไว้เท่าไหร่นี่
2,000
20,000
22,000
22,000นี่ครับผมท้องไหมครับนี่
ฮะ
ท้องไหมครับนี่
ไม่
อ๋อไม่ท้องใช่ไหม
ครับ
นี่ครับผมอันนี้ขายไปแล้ว22,000นะครับ
ครับ
ตัวเดียวบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับผมมาไวขายไว <laughs> ครับผม นี่ครับ ป้าเปิดไว้เท่าไหร่นี่
ครับเปิดไว้ 20,500 ครับ
21,500
ครับ
นี่ครับ 21,500ครับ แม่ลูกบอกด้วยว่า
แม่เดียวแม่เดียว
แม่เดียวท้องไหมครับนี่
ไม่ท้องหรอก
ไม่ท้องหรอกเนาะ
ยังไม่ได้ผสม
21,500ครับตัวนี้ประมาณกี่ปีครับตัวนี้
ตัวนี้ ถ้านับลูกก็ประมาณ 4-5 ลูกนั่นแหละ
อ๋อ
ตัว 5 ตัว
ความสูงประมาณ120ได้เนาะครับเนาะ
120 25
ครับ ครับผม นี่ครับเหลือตัวเดียวหรือเอามาตัวเดียว
เหลือตัวเดียวเอามาหลายตัวอยู่เหลือตัวเดียว
อ๋อขายไว้แต่ ถึงว่าเลยตลาดมันเริ่มซาด้วยเนอะ
เริ่มซา
โอ้ขายไวมากครับวันนี้สุดยอดเลย ฝากเบอร์โทรนะครับผม ครับ ครับ
087-829-4615
มาไกลไหมครับวันนี้
มาจากจอมพระ
อ๋อจอมพระโอ้ขายไวนะครับเนาะ
ครับ
ราคาดีไหมครับวันนี้
ก็พอได้อยู่ได้ค่ารถ
ได้ค่ารถ <laughs> ครับผม นี่ครับ ไปกันต่อครับผม ของป้าบ่
ไม่ของใครมั้ย
เจ้าของยังไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่นะครับผม
ขายแล้วเขาไปขายเขาไปแล้ว
ขายแล้วนะ โอ้วันนี้วัวขายไวมากวันนี้ โอ้ขายแล้วครับ นี่ครับวันนี้นายฮ้อยกำลังเล็งอยู่เลยครับผมนี่ กำลังต่อรองกันอยู่ครับผม เดี๋ยวพาไปดูวัวเล่ครับผม <laughs> วัวป้าบ่
ครับ
ป้าเปิดไว้เท่าไหร่นี่
ว่า28,000ครับ
28,000ท้องบ่
28,000ท้อง6 เดือนครับ
อันนี้ประกันท้องเลยไหมครับ
แน่นอนครับไม่ต้องประกันหรอกครับ
แน่นอน
ตัวมันเลยล่ะครับ
ตัวมันเลยแหละ <laughs> ทับโตบอกหรือว่าสมหลอด
ทับตัวครับทับตัว
ทับตัวนะครับผมบามันบอก
ซาราเร่
อ๋อทับชาโลเล่นี่ทับชาโลเล่นะครับผม 28,000
ครับ
นี่ครับผม ราคาถูกๆแล้วนะป๋าเนาะ
ครับต่อรองได้
ต่อรองได้ด้วยนะ
ครับรับประกันขาทุกขาถอนอีกครับ
นี่ รับประกันด้วย
ขายลูกออกไปแล้วครับ
ขายลูกไปแล้ว
ขายลูก
อ๋อ
ขาย
เหลือตัวเดียวดิบ่
เหลือตัวเดียวครับ
โอ้วันนี้คนขายไวแท้วันนี้
ขายไว้ได้ก็ขายครับ
ยอดเลยวันนี้ มาเกือบไม่ทันนะครับผมมานี่6 โมงกว่านิดๆเองครับผม
ครับ
<laughs> ขายตั้งแต่ตี 5แล้วบ้างนี่
ครับผม
<laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับป๋า
06ครับ
ครับ
500
ครับ
06 500 94019ครับ
ครับผม
ครับสำโรงทาบครับสำโรง
อยู่สำโรงทาบบ่ครับผม
ครับ
นี่ครับ
โอ้ยหามองได้เลยลุงเขียว
28,000ครับ
เอาจะไหนบ่คือกัน
ว่า
ประกันทองครับตัวนี้
เอาจัดมาลดเอาเจ้ประกัน
ประกันขาถูกขาถอนหมดเลยครับนี่
ทุกอย่างครับ
ม่านบ่นี่
ม่าน6 เดือน
นี่
เอาหัวของนี่
ไปกันต่อครับ เดี๋ยวมองหาวัวเล่ก่อนนะผมนี่เดี๋ยว หาวัวไทยก่อนนะ ตัวน้อยนี่เท่าไหร่ครับนี่
ไม่รู้ของใคร
ไม่เจ้าของไม่อยู่ป่ะ
ครับ
เจ้าของไม่อยู่แล้ว <laughs> เจ้าของไม่อยู่ นี่ครับดูบรรยากาศครับผม ปลาครับของปลาตัวไหนตัวนี้บ่
สองตัวนี้
สองตัวอันนี้เท่าไหร่ครับนี่
อันนี้26,500ครับ
26,500นี่ครับ ความสูง125ได้นะผมตัวนี้ นี่ครับ 26,500ตัวผู้ฝั่งนู้นเหรอครับ
ตัวนี้43,000ครับ
43
ครับ
43นะครับตัวนี้ 43,000นี่ครับตัวนี้นะครับใหญ่ครับ ความสูงน่าจะ135ได้ครับตัวนี้ เหลือสองตัวป่ะครับ <laughs> ราคาดีไหมวันนี้
วันนี้ไม่คึกคักเลยครับ
อ๋อวันนี้ไม่ค่อยคึกคักป่ะ
ครับมันยังเงียบเลย
อ๋อ นัดนี้ถือว่าน้อยป่ะ
นัดนี้คนซื้อไม่ค่อยเยอะเหมือนนัดก่อน
อ๋อ เหมือนนัดก่อนใช่ไหม
ครับ
เริ่มหมดตังค์กันแล้วหรือเปล่า
ใช่ มันจะใกล้ถึงปีใหม่เนาะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ใกล้ถึงปีใหม่แล้วเนอะ
ใกล้ถึงปีใหม่
นี่ครับผม ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับ 093 3967
ครับ ครับ
639ครับ
มาไกลไหมครับ
สำโรงทาบครับ
ออกมาจากสำโรงทาบโอ้วันนี้มาจากสำโรงทาบเยอะนะครับวันนี้
ครับผม
ตลาดส้มป่อยเป็นไงครับได้ไปไหม
เพิ่งเปิดเมื่อวานไม่คือหรอกไม่มีคนมาซื้อ
อ๋อเพราะว่าเพิ่งเปิดเนาะปิดไปนานเนาะ
นัดแรกเลย
คนไม่ค่อยรู้
คนไม่ค่อยรู้
เพราะว่านัดที่สองเนี่ย
น่าจะคึกคักอยู่ครับ
น่าจะเยอะอีกแน่นอนเลย
ครับ
<laughs> ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ไปกันต่อครับ กำลังต่อรองอยู่ครับ วัวใครครับเนี่ยวัวป๋าบอกอ๋อไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้วัวใครครับอยู่วัวเล่ครับผม วัวป๋าบอก
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวเมียนี่
เปิดที่34,000ครับ
34,000โอ้ตัวนี้น่าเอาแล้ว34,000นะครับผมนี่ ตัวยาวแล้วผมนี่งามครับตัวนี้ กี่ปีครับตัวนี้
ตัวนี้มันเคยผ่านมีลูกมาแล้ว2 ตัว
อ๋อมีลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับ
ครับผ่าน
อันนี้ท้องยังไหมครับนี่
ยังไม่ท้องยังไม่ท้อง
ยังไม่ขึ้นบ่
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเพิ่งแยกลูกไปบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับตัวนี้ งามอยู่ครับผม นี่ครับ ความสูงท้ายน่าจะ130ได้ครับ ตัวนี้งามนะครับผม ฝั่งนี้เลยบ่ครับ ไม่ใช่หรอ ดำนี่บ่ เท่าไหร่ตัวดำนี่
ตัวนี้23,500
23,500
เป็นพันวาคิวครับ
อ๋อวากิวครับ อันนี้วากิวนะครับผม นี่ครับที่ FC อยากดูว่าราคาประมาณเท่าไหร่วากิวอันนี้ประมาณกี่ปีครับตัวนี้
ตอนนี้น่าจะเข้า2 ปี2 ปี
เข้า2 ปีนะครับผมนี่ครับ แค่2 ตัวนี่บ่
ไหนครับ
มีแค่2 ตัวนี่บ่
ครับ2 ตัวครับ
นี่ครับผมฟังเบอร์โทรนะครับผม เบอร์โทรหน่อย
062
ครับ
164
ครับ
0204
ครับผม
ครับช้าง
ปามาไกลไหมวันนี้
ช้างช้างครับศรีนรงค์
มาจากศรีนรงค์อ๋อครับผม
จากฝาวศิรินตัวนี้อยู่ฝาวศิริน
อ๋ออยู่ผาสินรินทร์
ครับผม
<laughs>
ตอนนี้
นี่วากิวครับตัวนี้
23,000 23,500ครับ
กำลังต่อรองราคากันอยู่ครับผม พาดูวัวเลยครับ
คันหนึ่งข้างบนข้างล่าง 10-20 คน แต่ทุกวันนี้
วัวเล่ฝั่งโน้น
ไม่ เมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยคนไปเที่ยวงานช้างไม่มีโอกาส
ครับ วัวเล่ของใครของนี่บ่
เพราะว่า
ถามวัวเล่ดูก่อนนะ
ไปเที่ยวหนึ่งคนก็ขับรถไปหนึ่งคัน
ครับ
ไปเที่ยว1,000 คน
เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ยครับ
ไป1,000 คันก็เลย
50,000บ่50,000ถ้วนนะครับผม
เมือง
นี่ครับวัวเล่ครับผม
หาที่จอดรถได้ใช้
เล่แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับผม นี่ คนบุกปุยแล้วผมนี่เหมาะกับหน้าหนาวครับผม
รถประมาณ4 ชั่วโมง หมดเวลาเที่ยวงาน
ป้าแกกำลังตอกอันนี้อยู่นะครับผม50,000ต่อรองได้เนาะ นี่ครับ ลูกนี่ทับโตหรือว่าสมหลอด
100 คัน
ไม่รู้เลยไม่ได้ถามซื้อเข้ามา
อ๋อซื้อเข้ามาบ่ <laughs> มีคู่นี้คู่เดียวบ่
ความสะดวก
ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ทำให้เป็น
จำเบอร์โทรได้ไหม
ภาระบางอย่างให้กับพวกเราเช่นเดียวกัน
0
ร้อยไปเลยตอง
094
ครับ
217
ครับ
1299
1299ครับผมมาไกลไหมนี่ครับ
ไล่มาได้กับแม่ลูก
50
<laughs> เปิดไว้50กำลังต่อราคาอยู่มาไกลไหมครับวันนี้
นี่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้บ่
จังหวัด บางสิ่งบางอย่างเพื่อความปลอดภัยท่านก็
<laughs> นี่ครับ
ยกเลิกบางกิจกรรมออกในช่วงเทศกาลงานช้างเรา
บรรยากาศยามเช้าครับผม
ครับเพราะฉะนั้นก็ นอกจากโรคคนแล้วก็ ทางปศุสัตว์จังหวัดทางปศุสัตว์อำเภอ
เสียง
ด่านจากการ
นายกกำลังประกาศอยู่นะครับทีนี้
ก็ ฝากให้ตลาดช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องเรา
นะฮะ ดูคุณตาครับผม ตาในวัวตา ในวัวตา
ขายแล้วครับ
ขายแล้วโอ้
เอาบานโมเมน
โอ้โหดู นายฮอยครับผม
ตอนนี้ก็ สัตว์เลี้ยงของพวกเรา
แข็งแรงมากครับผมคุณตา สองท่าน
ปากเท้าเปื่อย แต่ปากเท้าเปื่อยก็
ขายแล้วบ่ป๋า
ขายแล้ว
ขายไปเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ 17,000ครับผมตัวนี้ 17,000นะครับผม ปิดไปที่ 17,000นะครับผม ไปต่อครับ นี่ครับ ไหนวัวป๋าครับ นี่บ่ เจ้าของคนไหนคนใส่นี่เหรอ นี่เหรอ ป๋าเปิดไว้เท่าไหร่นี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
25,000
25,000บ่
ครับ
25,000ครับตัวนี้ เรือตัวเดียวบ่
เรือตัวเดียว
เรือตัวเดียวขายหมดแล้ว
ครับ
โอ้ขายไว้นะครับเนาะ ราคาดีไหมวันนี้
ก็ไม่ดีเท่าไรหรอก
ดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็ขายพอได้นะ นี่ครับ เอามากี่ตัวครับวันนี้
5 ตัว
อ๋อมา5ตัวนะครับ โอ้5ตัวขายไป4แล้ว เดี๋ยวก็หมดแล้วแหละ 25,000ครับตัวนี้ นี่ มาจากไหนครับนี่
ฮะ
ปลามาจากไหนครับ
มาจากในเมือง
อ๋ออยู่ในเมืองนี่บ่
ครับ
อ๋อ อำเภอเมืองครับผม ฝากเบอร์โทรนะครับผม
ฮะ
ฝากเบอร์โทรนะครับ
083
ครับ
124
ครับ
2997
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวบรรยากาศนายฮ้อยกำลังต่อรองราคาอยู่เลยครับผม อันนี้มาดูวัวป่ะครับ มาขายไหนตัวไหนครับ ตัวนี้ป่ะ เท่าไหร่ครับตัวนี้ 38,000 38,000นะครับตัวนี้ ได้ดูครับ 38,000ครับตัวนี้ ความสูง140บวกนะครับผม วัวลายแฟนซีนะครับผม ครับ เหลือตัวเดียวบ่ เหลือตัวเดียวครับ ฝากเบอร์โทรนะครับป๋า จำเบอร์โทรได้ไหม จำเบอร์โทรได้ไหม
ได้
ฝาก พูดเลย
0862498330
ครับ <laughs> ไหวพัก
จำได้ไหม
เอาไว้ครับ ครับ ครับ
0862498330
ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับ ไปกันต่อครับ นัดนี้เหมือนจะ ไม่คึกคักเท่านัดก่อนนะครับผม โอ้แดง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 ของใครครับนี่ เท่าไหร่ครับตัวนี้
45,000
45,000ฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นล่ะ
43,000
ฝั่งนู้น43,000ลูกหลอดครับแบบ
จ้ะ
อ๋อ มีใบมีหลอดไหมครับ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีใช่ไหม นี่ครับตัวนี้ 43,000ครับฝั่งนี้ สวยครับแดงแป๊ดเลย ใน45,000เนาะ45,000นะครับตัวนี้ นี่ครับ45,000ครับตัวนี้ นี่43,000ครับ ความสูงน่าจะ140ได้ครับผมนี่
ถ้าซื้อแล้วก็อย่าเพิ่งเอาเข้าตลาด
งามครับตัวนี้แดงแป๊ดเลย เนื้อหนังใช้ได้ครับตัวนี้ <laughs> มาจากไหนครับผม
สิงห์จ้ะ
ภูสิงห์
จ้า
โอ้เอามากี่ตัวสองตัวนี้บอกด้วยว่า
เอามา4 ตัว
ขายไปแล้วสอง
จ้า
อ๋อเอามาแต่ผู้ป่ะครับ
จ้า
อ๋อฝากเบอร์โทรนะครับผม ครับ ครับ
0856761021
08576021
0856761021
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ <laughs> นี่ครับ
จ้า
ตัวนี้สวยครับผมตัวนี้
เพราะว่าพวกเราเข้า
ตัวนี้งามเลยครับผม
เรามาซื้อขายกันช่วงเช้าวันอังคารนี่ มันหูตาสว่างเรามองเห็นได้
ฝั่งนู้นเขาน่าจะซื้อไว้แล้วนะครับผม
มันเป็นโรคหรือไม่เป็นโรค แต่เราช่วยกัน
ป้าครับ ของใครครับเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นก็
ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนครับนี่
ฝากนำเรียน
คู่นะครับ
กับพวกเรา ทางปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอท่านก็ฝาก ทางตลาด
บาเล่ตัวผู้ของใครเนี่ย
ของผมครับผม
เท่าไหร่ครับตัวนี้
43,500ครับ
43,500โอ้ตัวใหญ่นะครับตัวนี้
เรามองไปเห็นเรา
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาก
กัน ครับแล้วก็
43,500นะครับผม
มาก็ต้อง
ลูกพ่อตัวไหนครับเนี่ย
เรียน
ไม่รู้เลยครับซื้อต่อเขามา
ไม่รู้เลยใช่ไหม อ๋อ
ซื้อจากชาวบ้านนี่แหละแต่ว่า
ประมาณกี่ปีแล้วครับนี่
ครับทางด้านหน้าตลาดเรา
นี่น่าจะประมาณ3 ปีแล้วครับ
ประมาณ3 ปีเนาะ
ปกติเราจะจอด
อ๋อ
แถวเดียว แต่วันนี้เราจอด
นี่ครับ
สองแถวข้างในด้วยก็
ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้
ที่ของตลาดเรามันไม่สวย
สวยอยู่ครับผม
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าได้น้ำเลี้ยงอีกสักหน่อยครับผมนี่สุดยอดเลยแหละ
ขอบในนี่เราจะไม่ให้จอดแล้วล่ะ
นี่
แต่เราจอดเฉพาะ แถวเดียว
ครับ
อย่างด้านหน้า
เหลือตัวเดียวป่ะครับ
เรามาจอด
เหลืออยู่3ตัวครับผม
ตัวนี้ได้ป่ะ
ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไหร่ครับนี่แม่ลูก
แม่ลูก28,000
28,000นะครับผมแม่ลูก
แล้วก็
28,000นะครับผม
แต่ด้านหน้าเนี่ยขอความกรุณา ให้ขอบนอกหน้าห้องน้ำ
ผมให้ดูลูกครับ
ได้อยู่ แล้วก็เราลงเราก็
แม่ลูก28,000
ไว้ข้างนอกแต่ขอไป นัดนี้ไม่เป็นไรถือว่าเรา
นี่ครับแม่ลูก28,000นะครับผม ลูกตัวเมียป่ะ
แต่นัดหน้าเราก็ต้องขอความกรุณา
มันสู้พ่อค้าไม่ได้ครับ
ลูกตัวเมียไหม
นะครับผม
ลูกตัวเมียป่ะ
อ๋อลูกตัวเมียครับลูก
นี่ครับผม ครับผมฝากเบอร์โทรนะครับ
095ครับ
ครับ
610
ครับ
1497
ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับ โอเคครับผม ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ